ซีซั่นนี้มาในมาดใหม่ปรับลุคผมสั้นแปลกตาหั่นเอกลักษณ์เก่าของตัวเองทิ้งแต่ที่คางยังเข้มไปด้วยเคราครึ้มดำเช่นเคยและที่สำคัญซาร่าเคราดำตำนานที่ยังไม่เลิกเทพคนนี้ยังคงอันตรายตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอตำนานเก่งปีเดียวโมซาลาห์ในช่วงที่ซาลาห์ย้ายมาลิเวอร์พูลจากโรม่าเขามีอดีตไม่โสภานักเขาเคยมาเล่นพรีเมียร์ลีกกับเชลซีแต่จังหวะไม่ดีเท่าไหร่แต่เกมการเล่นของเขาที่โรม่าบอกได้เลยว่ารสจัดจ้านจนกองหลังที่อยากชิมสำลักพอเขามาลิเวอร์พูลเขาโดน nerf จัดๆที่เห็นก็คือน่าจะเก่งแค่ปีเดียวไม่ก็ค่าตัวแพงเกินไปหรือตัวนี้เนี่ยเหรอเชลซีเขี่ยทิ้งมานะหรือทรงนี้เล่นพรีเมียร์ลีกได้ไม่นานหรือ peak ได้แค่ปีสองปีแรกปีแล้วปีเล่าผ่านไปก็ยังโดนตั้งคำถามเดิมๆซ้ำๆเหมือนกับว่าแฟนบอลที่ไม่ชอบเขาก็ยังหวังให้เขามีฟอร์มที่แย่สักทีแม้กระทั่งแฟนบอลหงแดงบางส่วนยังมีแนะนำให้ขายทิ้งซาร่าก็ยังตอบแทนความหวังดีเหล่านั้นด้วยฟอร์มที่ยังไถได้เรื่อยๆเหมือนจะหมดแต่ก็ยังไม่หมดเหมือนจะไม่เอาแต่ก็ยังโคตรเอาลิเวอร์พูลติดตามโมซาลาห์เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบสาม ตอนนั้นเขายังเป็นดาวรุ่งฝีเท้าจัดจ้านที่บาเซลไม่ใช่ศูนย์หน้าแท้ๆแต่เป็นปีกที่มีวิธีการเล่นที่ชอบตัดเข้าในเขาอยากมาร่วมทัพลิเวอร์พูลตั้งแต่ตอนนั้นแต่ติดปัญหาบางประการในด้านธุรกิจบาเซลเลือกขายเขาให้กับเชลซีแทนเพราะข้อเสนออันน่าประทับใจกว่าและบารมีของโจเซ่มูรินโญ่เป็นส่วนประกอบซึ่งซาลาห์ก็ได้กลายมาเป็นนักเตะอียิปต์คนแรกในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกด้วยซึ่งเขาได้เซ็นสัญญาห้าปีครึ่งแต่ดาวรุ่งอย่างซาลาห์พอย้ายเข้าสู่สโมสรใหญ่อย่างเชลซีปั๊บก็ต้องพบกับการทดสอบหลายอย่างเพราะที่นี่ต้องพร้อมสุดๆถึงจะได้เล่นซึ่งพอกางชื่อผู้เล่นที่เชลซีดูแล้วเขาต้องสู้กับพระกาฬหลายต่อหลายคนชีวิตของซาร่ากับเชลซีเริ่มต้นเหมือนจะสวยงามแต่ภาพรวมแล้วไม่ใช่เขาเป็นนักเตะที่ร่างกายผอมบางยังไม่มีผลงานจะแจ้งและเมื่อไม่ได้เล่นมากๆเข้าซาร่าก็เริ่มจะไม่อยากรอแล้วเพราะเขาก็มีดีของเขาเองเช่นกันสรุปรวมในเสื้อสีน้ำเงินเขาได้นาทีลงเล่นไม่มากซาร่าถูกส่งไปเก็บเวลต่อที่ฟิโอเรนติน่าทำฟอร์มขึ้นมาได้และสถานีต่อไปก็คือโรม่านั่นคือที่ที่ซาร่าได้เริงล่าในระดับท็อปฟอร์มเล่นดีมากสดชื่นมากเป็นตัวอันตรายที่พร้อมจะแจกจ่ายความชิบหายในแผงรับของคู่แข่งได้ในพริบตาในทุกๆเกมกว่าๆโดยเฉลี่ยแล้วเขาจะมีหนึ่งแอสซิสต์ลิเวอร์พูลขยับเข้าสู่ยุคใหม่หลังจากกุนซือเยอรมันท่านนั้นเข้ามาคุมทัพโปรเจกต์โมซาร่าถูกรื้อขึ้นมาดูความเป็นไปได้อีกครั้งเจเกนคล็อปจับตามองเขามามากกว่าหกเดือนเขาดู footage การเล่นของซาร่าอย่างละเอียดมุมมองของเจเกนคล็อปและผู้บริหารนั้นตรงกันเป๊ะสเปคของซาร่านั้นพร้อมแล้วผลงานของเขาถูกพิสูจน์แล้วในอิตาลี หกสิบห้า นัดในเกาโชกับโรม่าเขาทำได้ถึง ยี่สิบเก้า ประตูนั่นถือว่าหรูหราสำหรับปีกตัวตัดในเมื่อ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันสิบเจ็ด คือวันที่สาวกหงแดงได้ต้อนรับเขาคล็อปเนี่ยชอบมากเพราะมองว่าสเปคแรงมีครบระหว่างประสบการณ์และความสามารถองค์ประกอบในตัวจะเป็นกลไกสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลได้แน่ซาร่าเองก็อยากจะกลับลีกอังกฤษเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งนอกจากนี้เขายังบอกว่าตั้งแต่เด็กเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลมาตลอดลิเวอร์พูลยุคใหม่จะมีแนวรุกที่รวดเร็วและกล้าบวกมากกว่าเดิมถ้ามีซาร่าในทีมแต่ก็ไม่เคยมีใครคิดว่าเขาจะมหัศจรรย์ได้ขนาดนี้ ซีซั่นแรกกับลิเวอร์พูลซาลาห์กดไกลไม่หยุดถึง สี่สิบสี่ ประตูใน ห้าสิบสอง นัด ซีซั่นต่อๆมาที่เขาพัฒนาขึ้นแทบทุกด้าน ฟุตบอลเล่นกันเป็นทีมก็จริง แต่นี่ก็ชัดว่าเป็นทีมของเขาเช่นกัน จนแฟนบอลเริ่มเถียงกันแล้วว่าในบางชั่วโมงที่ซาลาห์เข้าสู่ภาวะร่างทอง เขานั้นน่ะเก่งกาจที่สุดในโลกเลยหรือไม่ มีช่วงเวลาหนึ่งค่าตัวของซาลาห์ถูกประเมินไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร เป็นราคาเปิดหากมีการซื้อขายกัน แค่นี้ก็ลบคำสบประมาทแนวเก่งปีเดียวได้เรียบกริบที่ลิเวอร์พูลในมือของเจอร์เกนคล็อปสร้างซาลาห์ให้กลายเป็นนักเตะระดับโลก ซาลาห์เป็นดาวซัลโวที่นี่ก็ไม่วายมีแฟนบอลที่หงุดหงิดกับบางจังหวะ บอกให้ขายทิ้งทุกต้นซีซั่น และในวันนั้นที่ลีกอาหรับระเบิดขึ้นมา เหมือนมีวี่แววที่เขาจะตอบรับข้อเสนอที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เช่นนั้น แต่สำหรับบางคนเงินก็ไม่สำคัญเท่าความรู้สึกกี่ปีกี่ปีผ่านไป ซาลาห์ก็ยังคงฝึกหนักที่นี่ ขาน่องขาวยังคงปูดโปนด้วยเส้นเลือดของความแข็งแกร่ง ดูแลตัวเองโคตรดี ฟิตจัดพร้อมงัดทุกสถานการณ์ ช่วงปิดซีซั่นซาลาห์ยังทำได้ดีที่สุดในการซ้อมทดสอบความฟิตรูปแบบใหม่ของลิเวอร์พูลโค้ชด้านฟิตเนสประจำทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลยังทึ่งว่าไม่ใช่ความฟิตของร่างกายเท่านั้นที่ซาลาห์แสดงออกมา ซาลาห์แสดงออกมามากกว่านั้น นั่นคือจิตใจที่สื่อไปถึงเพื่อนร่วมทีมทุกคนว่ามันต้องทำยังไง ซาลาห์เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับดาวรุ่งในสโมสรลิเวอร์พูลเสมอมา บางคนเคยพูดกันว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะเก่งแค่ซีซั่นเดียว แต่ไม่ใช่เลย เขายอดเยี่ยมและพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นผู้เล่นระดับโลก จากวัยเด็กแดนกันดารมีใจไม่พออุตสาหะต้องแรงมาก ราวหนึ่งร้อยไมล์ทางตอนเหนือของกรุงไคโรประเทศอียิปต์เขาเกิดในครอบครัวที่ยากจนในเมืองนากริกพ่อของซาลาห์เป็นแฟนบอลตัวยง และเคยเป็นนักฟุตบอลตัวแทนประจำหมู่บ้าน เป็นโค้ชสอนฟุตบอลคนแรกของซาลาห์พ่อคือผู้วางรากฐานการเล่นให้ซาลาห์ในช่วงแรกเริ่ม ซาลาห์ฝ่าฟันมาหมดแล้ว ขยับแบบอิฐทีละก้อน ช่วงอายุ สิบสี่ โคตรลำบาก แต่ก่อนเขาเล่นในท้องถิ่น สโมสรแรกๆของเขาห่างจากหมู่บ้านไปครึ่งชั่วโมง เมื่อต้องเติบโตซาลาห์ต้องอดทนทุกครั้ง เพราะในวันเวลาแห่งความเยาว์วัยนั้น เราทุกคนฝันในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ทั้งนั้น จนเขาได้เป็นสมาชิกในสโมสรของเมืองใหญ่ที่อียิปต์เขาต้องนั่งรถไปกลับจากการซ้อมบอลรวมกันวันละแปดชั่วโมงเป็นระยะเวลานานถึง สามถึงสี่ ปีทำซ้ำๆโดยเรียนหนังสือไปด้วย ห้า วันต่อสัปดาห์ เช้ามาไปเรียนตอน เจ็ดโมง พอ เก้าโมงก็ต้องเอาเอกสารจากโรงเรียน เพื่อยืนยันว่าไปซ้อมบอลจริงๆ นั่งรถปูเลงปูเลงยาวๆไป สามสี่ ต่อ หรือแม้แต่ ห้า ต่อ เพื่อให้ทันลงซ้อมตอนบ่ายสามเริ่มแรกเป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายที่เขาถูกมอบหมายจากโค้ชซ้อมเสร็จหกโมงเย็นก็นั่งรถกลับบ้านกว่าจะถึงก็สี่ทุ่มเช้ามาก็ทำแบบเดิมแบบเดิมและแบบเดิมช่วงนั้นซาลาห์โคตรลุย เขาลุยจากแดนตัวเองมาถึงหน้าโกลได้หลายครั้ง แต่จบสกอร์ไม่ได้สักทีเพราะขาหมดแล้วจากการลุยขึ้นมา จนโค้ชเริ่มเอะใจว่ากำลังปิดกั้นศักยภาพที่แท้จริงของเขาหรือเปล่า เลยเริ่มวางบทบาทเขาใหม่ในตำแหน่งปีกขวา พัฒนาการเลยเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว มันไม่ใช่ความโชคดีแน่นอนครับในเส้นทางที่เขาสร้าง ซาลาห์ติดนิสัยพวกนี้ นิสัยอุตสาหะ รักในฟุตบอลสูงสุด เพื่อนร่วมทีมยังบอกว่าเขาแทบไม่มีวันหยุด วันหยุดของเขาคือพักฟื้นเพื่อมาซ้อมบอลต่อ และหากว่าเขาไม่ได้ฝึกซ้อมตามโปรแกรมกับลิเวอร์พูลเขาจะฝึกซ้อมเพิ่มเติมด้วยตัวเอง ที่บ้านของเขามีห้องฟิตเนสไว้เล่นเฉพาะ มีห้องบำบัดเย็นไว้ฟื้นฟู เขาพยายามนั่งสมาธิให้ได้ทุกวัน การพัฒนาทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ คือสิ่งที่เขาโฟกัส เลือกกิน อะไรไม่ใช่ ไม่เอาเข้าร่าง เบอร์เกอร์เนี่ยชอบก็จริง แต่ไม่เอา กินแล้วตัวหนัก เขาบอกว่าเขาปล่อยให้ตัวเองกินพิซซ่าแค่เดือนละครั้งเท่านั้น แอลเนี่ยไม่แตะ วินัยเข้มข้น เจอเกนคล็อปยังเคยบอกว่ามาก่อนกลับหลังตลอด เพราะเขาชอบมาเข้ายิมรักษากล้ามเนื้อ ก่อนจะลงไปลุยซ้อมกับเพื่อนๆ แม้ในช่วงที่ถือศีลอด ซาร่าก็ยังพยายามซ้อมให้ได้ครบตามเดิม แต่ก็ปรับเป็นตื่นนอนตอนตีสามและเข้ายิมที่บ้านไม่มีเว้น ภรรยาเขายังบอกว่าซาร่าใช้เวลาอยู่กับเครื่องออกกำลังกายมากกว่าเธอเสียอีก นั่นส่งผลให้เขาลงสนามเฉลี่ยต่อฤดูกาลในทุกรายการที่เกือบเกือบห้าสิบ เกมกับลิเวอร์พูล เขาทำงานและฝึกซ้อมแบบหนักโคตรๆแต่เขาก็เป็นคนที่ถ่อมตัวที่สุดคนหนึ่งในสโมสร มีแต่เพื่อนร่วมทีมให้เกียรติและประทับใจในแนวคิดที่อุทิศให้กับเกมเกมนี้ มันคือความรู้สึกที่ดีสำหรับทุกคนที่มีคนอย่างซาร่าอยู่ใกล้ๆ นั่นคือสิ่งที่แยกสุดยอดออกมาจากสุดยอด ซาร่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องความฟิตแม้ว่าอายุจะมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือสิ่งที่เขาเป็นมาโดยตลอด มันคือสิ่งที่ควรชื่นชม ตอนนี้จากตัวเก่งปีเดียวสร้างประวัติศาสตร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า การมีส่วนร่วมทำประตู สามร้อย ประตูจาก สามร้อยห้าสิบ เกม รวมทุกรายการให้กับลิเวอร์พูลก็อาจจะจริงครับ เก่งแค่ปีเดียวคือปีแรก แต่ต่อมาก็กลายเป็นโคตรเก่ง ก็เก็บมาหมดแล้วอะครับ อะไรที่เป็นเกียรติยศ รองเท้าทองคำ รางวัลของดาวซัลโวเขาได้มันมาถึง สาม ครั้ง ในระดับทีมเพื่อนๆทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าพรีเมียร์ลีกกับ ucl ก็เก็บมาเรียบ เรื่องยิงประตูกับแอสซิสต์นั่นก็หมั่นมอบให้กับสโมสร พออายุมากขึ้นและปรับวิธีการเล่นใหม่ ก็ทำให้เขาสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้เหมือนเดิม มาจนถึงวันนี้สิ่งที่ซาร่าโดนแซะก็ยังหลงเหลืออยู่ในอินเทอร์เน็ตบ้างครับ แต่จากการดูถูกมันแปลสภาพไปเป็นตำนานตลกๆ ชวนอมยิ้มเมื่อได้เห็นเพราะนี่คือปีกขวาที่ดีที่สุดในรอบหลายปีมานี้ของลิเวอร์พูลและโลกของฟุตบอล ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาซาร่ามีส่วนร่วมกับประตูในเกมนัดแรกมากถึง สิบสี่ ลูก เขาจำเป็นต้องพึ่งทีม แต่เขาก็สามารถสร้างสรรค์โอกาสเองได้ เขาเริ่มต้นยุคใหม่กับสโมสรด้วยการเปลี่ยนภาพลักษณ์จากเดิม เป็นภาพลักษณ์ใหม่พร้อมลงเล่นให้กับโค้ชใหม่ หวังว่าผมจะทำได้แบบนี้อีกตลอดทั้งซีซั่นไม่ใช่แค่ในเกมแรกเท่านั้น ผมพยายามช่วยทีมเสมอ และผมมีความสุขที่ยิงประตูหรือแอสซิสต์ได้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทีมชนะ ผมจำเป็นต้องรักษาผลงานแบบนี้ต่อไป เป้าหมายแบบนี้ถูกตั้งอีกครั้งแล้ว เพราะการเป็นนักฟุตบอลเป็นสิ่งที่เขาใฝ่ฝัน ฟุตบอลไม่ใช่เกม หรือว่างานอดิเรก มันเป็นสิ่งที่เอาไว้ให้เราไขว่คว้าความฝัน ความฝันที่ยากต่อการเป็นไปได้ นี่คือคมคิดของเขาครับ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ